สวัสดีพี่น้องชาวโคตรสำลีทุกท่านครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ RELX Infinity นั่นเองนะครับซึ่งเป็น ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับจากทาง RELX เองนะครับแล้วก็ ตัวนี้เนี่ยก็ออกมาได้นานแล้วแต่ผมก็เพิ่งได้มา test เพิ่งได้มาลองเหมือนกันนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมเองผมก็ ไม่ได้ใช้ตัวนี้อยู่นะครับซึ่งพี่เขาก็ให้มาลองเหมือนกันก็เลยอยากจะมารีวิวให้เพื่อนฟังว่า เท่าที่ผมใช้มาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็จะมาบอกว่าการใช้งานหรือว่าเวลาชาร์จแบตหรือว่า ฟิวสูบอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งโดยรวมแล้วก็อาจจะเป็น ความคิดส่วนตัวของผมเองนะครับซึ่งเพื่อนๆก็อาจจะลองฟังดูแล้วก็ไปลองใช้งานกันได้นะครับอย่างแรกเลยนะครับผมก็จะมาขอรีวิวเจ้าตัวน้ำยาของเขาก่อนนะครับ ว่าน้ำยาของเขาเนี่ยจะมีรสชาติอะไรบ้างนะครับแล้วก็แต่ละรสชาติเนี่ยมีส่วนผสมของนิโคตินนะครับแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ซึ่งตัวที่ผมได้มาเนี่ยก็จะเป็น กลิ่นสตรอเบอรี่นะครับ ซึ่งเราก็ดูนิโคตินได้นะครับตรงนี้ว่าเป็นนิโคตินเท่าไหร่นะเขาจะเขียนตรงนี้ว่า 3% นะครับแล้วก็กลิ่นนะครับก็ดูได้นะครับว่าตรงนี้เป็นกลิ่นอะไรเขาได้เขียน ตรงนี้หน่อยแต่ว่าชื่อผมก็จะแอบงงๆเหมือนกันว่าตัว ชื่อเนี่ยทำไมมันแปลกๆอะไรประมาณนี้นะครับแทนที่จะเขียนสตรอเบอรี่อะไรไปเลยต่อมานะครับเราก็จะมาดูนะผมจะแปะภาพนะภาพนี้ก็ต้องขอบคุณทาง RELX Infinity Thailand นะเพราะผมไปดึงภาพของเขามานะเขาทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายเลยนะครับ ซึ่งกลิ่นแรกเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นแตงโมนะครับเราก็ดูได้นะว่าเขาได้เขียนไว้ว่าความเย็นเท่าไหร่ความหวานเท่าไหร่ความชัดของกลิ่นเท่าไหร่นะก็จะมี มิ้นท์นะครับ แล้วก็รสน้ำเขียวรสพีชรสองุ่นรสยาสูบอ่อนนะครับแล้วก็ลิ้นจี่ รสโคล่ารสยาสูบนะครับแล้วก็รสสตรอเบอรี่ รสถั่วเขียว รสราสเบอร์รี่นะครับซึ่งตัวน้ำยาเนี่ยที่ผมแปะรูปเพื่อนๆดูเนี่ยสังเกตได้ว่านะครับตัวนิโคตินนะครับ จะมีอยู่ตัวเดียวนะครับที่เป็นนิกเยอะที่สุดนะครับก็คือนิก 5% นะครับซึ่งเป็นรสมิ้นท์นั่นเองนะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำไมต้องเป็นมิ้นท์อย่างเดียวที่นิกสูงนะครับต่อมานะครับเราก็มาดูข้างๆกันบ้างนะครับข้างหลังอะไรอย่างนี้ว่ามีอะไรบ้างอันนี้ก็ เป็นที่ขูดบาร์โค้ดนะครับว่าหัว RELX เนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นของแท้หรือเปล่านะเขาค่อนข้างที่จะใส่ใจเลยทีเดียวว่าเราสามารถเช็คได้นะยันหัว pod เลยนะว่าเป็นของแท้หรือเปล่าเพราะว่ามันอาจจะมีของปลอมออกมาได้นะเพราะว่าผมเคยเห็นข่าวของ RELX นะครับ มีทางอื่นเขาทำก๊อปปี้ขึ้นมานะครับก็ระวังกันด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวันเดือนปีที่ผลิตแล้วก็เช็คดูได้นะครับถ้ามันเก่าเกินไปก็ลองสอบถามร้านค้าดูว่า เก่าเกินไปหรือเปล่าน้ำยาจะเสียหรือว่าอะไรหรือเปล่านะครับถ้ามันรสชาติแปลกๆนะครับก็ลองติดต่อเขาดูนะครับ เราก็เช็คกันก่อนนะครับว่าวันเดือนปีที่ผลิตยังไงนะครับ ซึ่งในกล่องนี้ผมแอบแกะออกมาละแอบแกะออกมาดูเล่นนะครับ แล้วก็ลองใช้งานดูสักแป๊บหนึ่งนะครับ เขาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ข้างในก็จะมีคู่มือน้อยๆให้ แต่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็เปิดออกมานะครับ ก็จะเป็นหัว pod น้อยๆนะครับทำตกจนได้ เป็นหัว pod เล็กๆนะครับ ไม่ได้ใหญ่มากอะไรจนเกินไปนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ safety อย่างดีเลยนะครับ ซึ่งถ้าเปรียบกับตัวเก่าเนี่ยเขาจะแบบมีน้ำยาไหลซึมออกมา ซึ่งตัวนี้ก็จะมีที่ครอบให้ด้วย แล้วก็มีจุก ลูกยางนะครับ กันน้ำยารั่วซึมระหว่างขนส่งนะครับ ถือว่าทำ safety ออกมาดีเลยนะครับเราสิ้นสุดการดูหัว pod กันแล้วนะครับ แล้วก็ไปลองดูตัวเครื่องกันบ้างนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ ตัวเครื่องผมก็แอบแกะออกมาเล่นแล้วเหมือนกันนะครับเขาจะซีลไว้แน่นหนาเลยนะครับ เนี่ย ซีลไว้แล้วก็ดันออกมาประมาณนี้นะครับ ผมก็จะเลื่อนออกมาให้ดูก่อนนะครับ เราก็มาดูตัวกล่องกันก่อนนะครับ ตัวครอบกล่องข้างนอกนะครับก็จะเขียน RELX Infinity แล้วก็เป็นรูปโลโก้ Infinity ตรงนี้นะครับ ตัว เครื่องก็จะบอกสีตรงนี้ด้วยนะว่าสีอะไรนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีบอกเหมือนกันนะว่าสีแดงนะครับ ข้างหลัง นะครับก็ได้เขียน RELX Infinity Red เหมือนกันนะครับ ก็มี รายละเอียดต่างๆนะให้เราดูเหมือนกันนะครับ ข้างๆตรงนี้ก็ได้เขียนเหมือนกันนะครับว่า สีแดงนะครับ แล้วก็มีอะไรมาบ้างเราก็มาดูตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งก็มี เครื่อง pod นะครับ1อันนะครับ แล้วก็ USB cable 1อันนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเช็คได้อีกเหมือนกันว่าเป็นของแท้หรือของปลอมนะครับ แต่ผมดูจากวัสดุที่เขาผลิตแล้วเนี่ยผม ก็รับประกันได้ว่ามันเป็นของแท้นะ เพราะว่ามันทำออกมาดีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนูนๆออกมานะครับ ตัว รูปของ RELX ตรงนี้นะครับ ครับแล้วเราก็มาดูภายในกันบ้างนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ข้างๆ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ โล่งเปล่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับ ปกติคู่มือเขาก็จะให้มาแทบทุก pod เลยนะครับ แล้วก็มาถึงตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็จะมีรูปร่างประมาณนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เรามาดูของที่เขาให้มาก่อนนะครับ ก็มีเคเบิลนะครับ สายชาร์จนะครับ เป็น Type C มาให้นะครับ ข้างในไม่มีอะไรนะ ผมลองดึงออกมาแล้วนะเขาจะติดกาวไว้ตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากซ่อนอะไรไว้ข้างในก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากให้มันดูสวยงามไว้อย่างนี้ก็ไม่ต้องดึงออกมาเล่นนะครับ มันไม่มีอะไรนะครับ โอเค ตัวสายชาร์จผมยังจะไม่ใช้นะครับ เพราะว่าผมมีสายชาร์จของพวก Android ไว้อยู่แล้วนะครับ ถ้าใครใช้ Android น่าจะสะดวกอยู่นะครับ เพราะว่า มันเป็นสายชาร์จ Type C นะครับ โอเค เราก็มาดูคู่มือก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆขี้เกียจอ่านเราก็มาดูในคลิปนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ เพราะว่าผมลองเปิดอ่านดูแล้วมันก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ จะอ่านเท่าที่จำเป็นนะครับ เขาได้เขียนไว้เลยนะครับว่า 1 กับ 2 เป็นขั้นตอนการอ่าน แต่อันนี้มันไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรเยอะมากมายนะครับ จะอยู่ในนี้ซะมากกว่านะครับ รายละเอียด ในอันแรกนะครับ ตรงนี้เขาก็จะบอกพวกเกี่ยวกับ หัวคอยเขาครับหัว pod อันน้อยๆว่า มัน มีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ อย่าง พวกเสียง รบกวนอะไรประมาณนี้นะครับ อุณหภูมินะครับเขาก็บอกว่าเสียงนี่ต่ำกว่า 10 เดซิเบลแน่นอนเวลาสูบอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อุณหภูมินี่ต่ำกว่า 55 แน่นอนนะครับคร่าวๆประมาณนี้เราก็ไม่ต้องใส่ใจอะไรมากประมาณนี้นะครับก็ข้อมูลของด้านหน้านะครับ มาดูข้อมูลที่จำเป็นนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เวลาเราเสียบหัว pod ต่อกับเครื่องนะครับ มันจะสั่นนะครับ ว่าทำการเชื่อมต่อแล้วนะครับ ขั้นตอนนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเพื่อนฟังนะครับ บางคนอาจจะไปลองใช้แล้วไม่รู้ว่ามันสั่นอะไรนะครับ โอเคนะครับ อย่างแรกเลยถ้าเราเวลาเราเสียบ pod เข้าไปแล้วเนี่ย มันจะโชว์นะครับ สีนะครับ มันจะโชว์แบบสีขึ้นมานะว่าเสียบแล้ว แล้วก็มาพร้อมกับการสั่นนะครับ บางคนเวลาสูบอยู่เนี่ย แบบเวลาปากเราติดอันเนี้ยแล้วมันเผลอดึงออกมาแล้วมันเสียบเข้าไปใหม่ก็อย่าตกใจนะว่า pod เรามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะ เพราะว่าเป็น ทางเทคนิคเขาอยู่แล้วนะครับ เวลาเราเสียบหัว pod แล้วมันสั่นแล้วโชว์ไฟแสดงว่าเราสามารถสูบได้และทำการเชื่อมต่อกับหัว pod แล้วเรียบร้อยนะครับ โอเค นะครับ ต่อมานะครับ ตรงที่เขาเขียนไว้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เวลาเราใช้นะครับ in use นะครับ ก็คือเวลาเราใช้อยู่อันแรกเลยนะครับ นี่ เขาก็จะบอกว่าเวลาเราสูบเนี่ย ตัวไฟเนี่ยมันจะโชว์นะครับ มันจะสว่าง สว่างขึ้นแล้วก็ค่อยๆจางหายไปนะครับ เวลาเราใช้งาน เวลาเราสูบนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ผมไม่ได้สูบให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็เวลาแบตต่ำนะครับ ไม่ใช่แบตหมดนะครับ มันจะเป็นสีแดงนะครับ LED ตัวเนี้ย นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็โชว์มาแดงแล้วก็วูบไปเหมือนเวลาเราสูบนะครับ อันนี้ก็ถึงเวลา แบตเตอรี่หมดเลยแบบไม่มีในตัวนี้เลยนะครับ แบตหมดไปเลยนะไม่สามารถสูบได้นะครับ ไฟ LED สีแดงนะครับ จะกระพริบ 10 ครั้งนะครับ ก็ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ เขาก็จะมี LED บอกอย่างชัดเจนนะครับ ต่อมานะครับ เวลาชาร์จนะครับ ก็เวลาชาร์จอย่างแรกเลยนะครับ เวลาเราชาร์จเดี๋ยวผมจะลองชาร์จให้เพื่อนดูนะครับ บางคนอาจจะตกใจนะเหมือนผมตอนแรกนะครับ ว่าผมไม่ได้อ่านคู่มือก่อนใช้นะครับ เวลาชาร์จมันจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็เสียบสายเรียบร้อยนะครับ อย่างแรกผมลองเสียบใหม่นะครับ มันจะสั่นเหมือนกันนะครับ เวลาเสียบสายชาร์จ ถ้าเพื่อนๆได้ยินเสียงมันจะดังซึดนะครับ เหมือนโทรศัพท์สั่นนะครับ แล้วก็ จะมีไฟขึ้นนะครับ ไฟตัวนี้เนี่ยมันจะสว่างแล้วก็ค่อยๆหรี่ลงนะครับ ซึ่งอันเนี้ยคือ เวลามันชาร์จอยู่นะครับ คือยังชาร์จไม่เต็มนะครับ ถ้าเวลามันชาร์จเต็มแล้วนะครับ มันจะเป็น LED โชว์นะครับ ค้างไฟค้างไว้มันจะไม่กระพริบ สว่างหรือว่า น้อยลงอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยถ้าใครสงสัยก็ลองดูได้นะครับเพราะว่าผมเองเป็นหนึ่งคนนะครับที่ไม่รู้นะครับว่าเวลาชาร์จเป็นยังไงนะเพราะว่าหยิบมาใช้เลยไม่ได้อ่านคู่มือ ก็ไม่ได้สังเกตอะไรมากคิดว่าเวลาแบตเต็มมันจะไฟมันจะดับนะครับแต่ตัวนี้ไฟมันจะติดนะครับ จะติดค้างไว้มันจะไม่กระพริบนะครับกระพริบแบบช้าๆนะครับ หมดแล้วนะครับตรงนี้เรามาดูหน้านี้นะครับอย่างแรกนะครับเขาก็บอกว่าตัวนี้เป็นที่ชาร์จแบบ Type C นะครับแล้วก็ มี ขนาดความจุแบตเตอรี่ที่380มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็ใช้เวลาในการชาร์จนะครับ45นาทีนะครับสามารถสูบได้ถึง400คำนะครับ คือ400ครั้งอ่ะ แบบเราสูบแล้วปล่อย400ครั้งประมาณนะครับอาจจะได้มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็แล้วแต่เครื่องไปนะครับแต่เขาก็เขียนไว้ให้นะครับว่า400ครั้งเนี่ยอาจจะหมดก็ได้นะครับโอเคต่อมานะครับ maximum charging นะครับ voltage นะก็คือ ไอหัว อะแดปเตอร์เราอะที่มัน จ่ายไฟให้นะครับสามารถรับได้สูงสุดถึง5โวลต์นะครับแล้วก็ กระแสไฟได้สูงสุดถึง700มิลลิแอมป์นะครับมันได้มากจนเกินไปนะครับ USB cable นะครับก็ input นะครับ voltage ที่5โวลต์นะครับ output 5โวลต์นะครับแล้วก็ output current นะครับที่1แอมป์นะครับแล้วก็ต่อมานะครับตัวเล็กๆเนี่ยอะไร Pogo เนี่ยครับ Pogo pin เนี่ย บางคนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไรนะครับตัวนี้เนี่ย เล็กๆข้างๆเนี่ยเห็นไหม ที่มันเป็นแม่เหล็กอ่ะ มันที่มันเป็นเหล็กประมาณนี้เอาอะไรอย่างนี้ละกันนะที่มันเป็นเหล็กน้อยๆเนี่ยเหมือนมุดอะไรเนี่ยมันเอาไว้ชาร์จกับตัวที่เป็นกล่องชาร์จที่เป็น accessory ของเขานะเดี๋ยวผมจะแปะภาพให้ดูนะครับเผื่อใครสงสัยตัวนี้มันคืออะไรนะครับอาจจะเป็นตัว หมุดล็อกมาให้แกะเครื่องอะไรหรือเปล่านะไม่ใช่นะครับตัวนี้เป็นที่ชาร์จนะครับเขาออกแบบมาสำหรับ accessory ของเขาแบบเวลาชาร์จเราจะไม่ต้อง เสียบสาย Type C เราก็สามารถใส่เข้าไปชาร์จได้เลยนะผมไปหาข้อมูลมาได้ประมาณนี้นะผมก็ไม่ได้มี กล่อง accessory ของเขานะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนคนไหนสงสัยก็ดูได้นะผมแปะภาพไปแล้วก็มีประมาณนี้นะครับข้อมูลที่จำเป็นนะครับไม่มีอะไรมากนะครับผมก็จะอธิบายรายละเอียดแบบพอเข้าใจนะเพื่อนหน่อยบางคน อาจจะสงสัยนะเหมือนผมนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะมาลองรีวิวนะครับกลิ่นของเจ้าตัวน้ำยาสตรอเบอรี่ตัวนี้แล้วก็ feel สูบ ของ RELX Infinity ตัวนี้นะครับว่า feel สูบเขา จะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็บอกเลยว่า feel เนี่ยใกล้ๆกับบุหรี่นะครับสำหรับคนที่อยากเลิกบุหรี่ก็ สามารถซื้อ RELX Infinity มาทดลองได้นะเพราะว่าหลายคนการันตีแล้วนะครับสำหรับคนที่หันมาดูดบุหรี่ไฟฟ้านะครับใช้ pod เป็นทางเลือกในการเลิกบุหรี่ก็คือใช้ RELX ตัวนี้นะครับสามารถเลิกได้นะครับ อาจจะไม่100คนนะครับอาจจะเป็น 80% ใน100คนอะไรวันนี้อาจจะเลิกขาดได้นะครับแต่ 20% อาจจะมีสลับบ้างหรือว่าอาจจะไม่ชอบ pod ไปเลยนะครับ โอเคนะครับก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะครับเดี๋ยวผมมาลอง feel สูบกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเวลาสูบนะครับไฟตรงนี้ก็จะโชว์ขึ้นมาแล้วก็หายไปนะครับตามคู่มือที่ผมบอกนะครับโอเค ถือว่า RELX Infinity เนี่ยทำกลิ่นออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ไม่ได้แย่เลยนะครับ ถือว่าสามารถดูดได้แล้วเนี่ยเรารู้ว่าเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่อะไรประมาณนี้ไม่ใช่ว่าดูดแล้วได้แต่ควันและได้แต่นิกนะครับ ถือว่าเป็นการพัฒนาขึ้น ที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ รู้เลยว่ากลิ่นนะครับ แล้วเรื่องนิโคตินของเขาผมก็การันตีได้เลยครับว่าแน่นไม่แพ้บุหรี่แน่นอนนะครับ หรือว่าบางคนอาจจะชอบความแน่นของบุหรี่มากกว่านี่ก็ต้อง มาลองกันนะว่า RELX นะครับ Infinity นะสามารถช่วยคุณได้หรือเปล่านะครับ นะเรื่องควันก็ ถือว่าน้อยมากนะควันนี้ไม่ได้เยอะอะไรมากมายจนเกินไปนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ ส่วนมากก็จะมาบอกเพื่อนๆว่าวิธีใช้งานหรือว่าคู่มือเขาเป็นยังไงนะครับบางคนอาจจะงงนะโอเค สำหรับวันนี้ก็ผิดพลาดประการใดหรือว่าลืมอะไรตรงไหนนะก็ขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ฝากนะครับ กดไลค์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะผมจะทิ้งลิงก์ทางโคตรสำลีไว้ข้างล่างนะฝากแอดไลน์นะครับเข้าไปติดต่อสอบถามกันได้นะว่า RELX Infinity เนี่ยเป็นยังไงหรือว่าอะไรนะใครอยากสงสัยหรือว่าอยากเลิกบุหรี่ก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ